เล่น
เล่นด้วย
ด้วย
มันคิวเต็มแล้วหรือเปล่า
เล่นเปเล่ครั้งแรกยิงได้เลย
นี่เป็นไงเป็นไง
กด
ยังไม่ได้เล่นเลย
ผมได้เล่นไหมพี่
อ่ะจี้ยัง
ยังไม่ได้คอยอเล่น
มาให้จี้เล่นมาจี้ จี้ยังจี้น่าจะคนใหม่ไม่คุ้น จี้เล่นก่อน แบงค์อยู่ไหมแบงค์
ผมละ
แบงค์เออแบงค์อยู่
ผมอะพี่ห้าร้อยห้าสิบห้า
อ่าเลเซอร์แบงค์แล้วก็โบ๊ทโบ๊ทอยู่ไหมแล้วก็จี้มา แล้วผมตั้งอันนี้อยู่ก่อนแม่งเอ้ยไม่ถนัดปะ ตั้งกล้องใหม่ก่อนนะ
แอดนัทพินิจโหดจัง หน้าเหมือนกันจอมพลัง
เดี๋ยวนะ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  เดี๋ยวนะลูกพี่ทุกคน
ไม่ค่อยเท่าไรนึกเดียว
อะไรครับ มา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  ขาใหม่มันพังแล้ว ขาใหม่มันพังแล้ว
ผมต่อครับ ยังไม่ได้เล่นเลย
อ่าครับก๊อป ก๊อปเข้ามาเลย
กอฟฟี่ครับ
โอเคครับ
มันอยู่ที่หลังจอ
เออ ขาใหม่ผมพังเอ้ยปรับได้แล้วเว้ยมา
เล่นด้วยครับ ผมด้วย
นี่ไง นี่ไงจี้เข้ามาดิ จี้เข้ามาดิเออได้ละไมค์ผม เออ
เอ้าผมอ่ะ
อ๋อไม่ทันเหรอ ไม่
เล่นด้วยคนรับ
เนี่ยจะลงแล้วเนี่ย ไม่ทันเหรอ
ไม่ทัน
ไม่ทันเหรอจี้ก็ไม่ทันเหรอ
ไม่ทัน
เอาให้เพื่อนเล่นก่อนเร็ว
มีคนเล่นไปแล้ว
ๆใช่นี่ไง อ่ะเข้ามาใหม่ ขาไม่เอียงเว้ย ไอ้นี่มัน แปลกๆว่ะ โอ้โอเคชัดละ ครบยัง อืม ทำไมจ่ออย่างนี้เลย เอา
ทันละ
อ่าผมไม่ได้เล่น
A Z X T X U ศูนย์ห้าหก เล่นไปแล้ว
เหรอ จริงๆปะเนี่ย จะได้เตะเขาออก เร็ว ถ้าอย่างนั้นมาแย้งหน่อยเร็วๆ ผมทันขอรับ
ผมทันขอรับ
ยังเหรอ
อยู่คอน
ผมยังเลย
ยัง
<laughs> ใจมันรักบางระจันเล่นไปแล้ว
เล่นด้วยครับ หาคนเล่นสามสาม สวัสดีครับ
สวัสดีครับลูกพี่ โอ้ย โอ้โห สวัสดีครับลูกพี่ แม่งขาไม้ผมพังผมเลยเปลี่ยนมุมกล้องเลยอะ
รอบหน้าสิบถึงสิบไปเลยห้าร้อยห้าสิบห้า
ใช่ไหมมันเล่นได้ไหมสิบถึงสิบอะ
ผมกินข้าวเสร็จมาเลย
ส่งหมูเด้ง
ปาปาตา สุดท้ายนะเนี่ย
A Z X T X U ศูนย์ห้าหก เล่นไปแล้ว
เอาดีๆ ออกให้เพื่อนเล่นหน่อยเร็ว ตาสุดท้าย มันจะไม่ได้ไปนะเนี่ย เอาดีๆอ่ะ มันจะไม่ได้ไปนะเนี่ย
ยัง
เฮ้ยไม่ครั้งเนี่ย พอแล้วเนี่ย
เล่นด้วยครับ
จะลงแล้วดิ ภาณุพงศ์ ไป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 กดละ ยังอะไรตาที่แล้วเห็นชื่อเองอยู่
สวัสดีทุกคนครับ
เออ นี่สวัสดีลูกพี่หน่อยเนี่ย ใครมาจากใครไปเล่นกับพี่เขามั่งเนี่ย พ่อบ้าน
ผมไปแล้วพี่เจอกันครับ
พลังลุงอ่ะ โอเคครับจี้
พรุ่งนี้พี่ไลฟ์ไหม
ไลฟ์ครับ พรุ่งนี้ไลฟ์
ไล่จะตกละ
พรุ่งนี้จัด โอ้ แล้วแม่บ้านผมจะกลับแล้ว ลูกพี่ จะได้ลงไลฟ์แล้วเนี่ย ไปทำกับข้าว
โดนสี่ถึงหนึ่งไปดิโบ๊ท
ไปทำกับข้าวให้นางกินอ่ะ
แอดห้าร้อยห้าสิบห้า
สัญชาติที่ไหน
เดี๋ยวนางโมโหหิว
นั้นนั้น
เดี๋ยวนางโมโหหิว
ผมไปแล้วพี่ พ่อบ้านมารีน
โอเค <laughs> พ่อบ้านมาลีน เออ พี่เต้ย เด็กมันเข้าส
โดนสามถึงหนึ่งดิพี่
เด็กมันเข้า stream ไม่ได้ใช่ไหมพี่ สมมติ
แอด เอ็ม เค สุกี้หม้อรวมหนึ่งถึงหนึ่งไหม
แก๊งเราต้องเข้มแข็ง
แก๊งเราต้องเข้มแข็ง
ใช่พี่ เออ เด็กมันเข้า stream ไม่ได้ใช่ไหมพี่ เข้าไลฟ์ไม่ได้ใช่ไหม
แผนนี้เล่นได้ไหมพี่
แผนนี้เล่นได้ครับเล่นได้ จัดเลยน้องตามสไตล์น้องเลย อายุน้อยกว่าสิบแปดครับไม่ได้ต้องมีผู้ปกครองอ๋อหมายถึงถ้าสมมติออกกับเราเงี้ยออกกับผู้ปกครองเงี้ยได้เนาะ อย่างเราเงี้ย ได้ครับอ๋อ
ได้ครับ
โอเคผมก็แบบกลัวไง พอดีลูกสาวแบบนี่ <coughs> มา
แอดพ่อบ้านเกียร์มัวหนึ่งถึงหนึ่งไหม
โอ้โหไปท้า
แพ้สามถึงหนึ่ง
ท้ารุ่นใหญ่เลยเหรอไอ้หนุ่ม เมื่อคืนลูกสาวผมก็ออกเหมือนกันอ๋อ โอเคพี่ ขอบคุณพี่ข้อมูลขอบคุณสำหรับข้อมูล
แอดดูเคลียร์ไอดีน้องยืมไปเล่นครับ
ตาสุดท้ายเด้อตาสุดท้ายเด้อ
นั่นรุ่นใหญ่เลยนะ
เออท้ารุ่นใหญ่เลยอ่ะเออ
แอดพ่อบ้านเกียร์มัวโอเคครับ
ตาสุดท้ายนะตาสุดท้ายนะ
ไปดันแต้มหน่อยดีกว่า
เออไปดันเอาดิลูอิดดังมันก็จะรีแรงแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมไปซ่อมขาไม้ก่อน ไปทำกับข้าวด้วย
แอดฟิชดอทนาสองพันห้าอย่าพึ่ง พี่อยู่มี่ไหนครับ
ผมอยู่ชน
แอดฟิชดอทนาสองพันห้าหนึ่งถึงหนึ่งกับผมดีกว่า
ชลบุรีครับอยู่ชลบุรี พี่อยู่
แอดดูเคลียร์รอน้องสาวเอาแข็งเสร็จทักมาได้ครับ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยสีเหลืองโอ้
แอดพ่อบ้านเกียร์มัวทักในไหนครับ
โอ้โหล้ำหน้า <laughs> ล้ำหน้า
แอดพ่อบ้านเกียร์มัวติดตามผมกลับหน่อยครับ
โอ้โห
แอดดูเคลียร์แชทต่อต่อ
เอา
ผมไม่ค่อยมีเวลาเล่นแรง
หลุดเหรอ หลุดเหรอโอ้
จะได้ทักได้
เอาเอาเตะปากกันซะ
แอดพ่อบ้านเกียร์มัวเคร่ครับ
เตะปากกันซะ โอ้โหโอ้โหเสียงรถมาละ โอ้โห
ผมไม่ค่อยมีเวลาเล่นแรง
อืม เอาจะโดนให้ได้เอาดิ เออ
ห้าร้อยห้าสิบห้า ระแวงซะงั้นพ่อบ้านมารีน
เอ้ยมันเลยเวลารับปากเขาไว้แล้วเนี่ย ทำกับข้าวเนี่ย ไอ้หนุ่มพวกนี้แหละโอ้โหเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยพ่อหนุ่มโอ้โหผมได้ไหม
ใจเราต้องยึดมั่นในอุดมการณ์
อืม
แอทฟิสดอทนา สองพันห้า
ลูกพี่
ครับ
ใจเย็นลูกพี่
อย่าไปหยอง
อย่าไปหยองโอ้โห พี่ชื่ออะไรเหรอครับ ชื่อมาลีนเหรอ ชื่อต้นครับ มีลูกสาวชื่อมาน้องมาลีนนะ
แต่ถ้าเขามองเราหลบ
เฮ้ย เราจะโบไม่ได้พี่ เราจะโบไม่ได้นะลูกพี่ รออยู่แล้วพ่อหนุ่ม รออยู่แล้วพ่อหนุ่มรออยู่แล้ว เอิร์ธจึ๊บ มา มามา
ไปละครับ รอรถตู้มารับไปทำงาน
มา อ๋อครับลูกพี่ โอ้โห โอทีเหรอ วันวันอาทิตย์โอทีเหรอพี่พี่เต้ย โอ้ขอบคุณของขวัญครับลูกพี่
ผมทำงานสองหยุดสอง
อ๋อ พี่นักรบไม่มาเลยพี่นักรบ
วนไปเรื่อยๆครับ
อ๋อสองจุดสองเฮ้ย ชิวจัดเลยพี่อ๋อไม่น่าพี่แบบ มีเวลาทำงานเกี่ยวกับด้านนี้เนาะ
วันนี้ดึกแรก
อ๋อ ไม่น่าพี่มีเวลาทำงานเกี่ยวกับเรื่องพวกสื่อพวกอะไรโอ เคพี่เวลา ผมนี่โอ้โหปั่นโอเสร็จ แต่ช่วงนี้ขยันหน่อย
ในนี้มีใครจะหนึ่งถึงหนึ่งไหมครับ
ไปวิ่ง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 นักลูกผู้ชายพันธุ์ดี สวยลูกผู้ชายพันธุ์ดีโอ้โห
ผมโอบังคับในตัว
อ๋อโอบังคับในตัว
สิบสองชั่วโมง
โอ้ย โอ้ ทำงานสิบสองชั่วโมงอ่ะลิงอัพเหรอ เสร็จดีอย่างเงี้ย ดีหน่อยที่ทำงานผมมันใกล้บ้าน ขับรถสิบนาทีก็ถึงละมันก็เลยดีหน่อยมันไม่เหนื่อยเท่าไหร่ ที่ทำงานใกล้บ้าน มอเตอร์ไซค์แว้นแป๊บเดียวปื๊ดสิบนาที จบละมาดูทีมสักหน่อยไหม ทุกคน สามคิวมา เร็วเร็วเร็วดูทีมสามคิว หรือว่าจะลงดีวะ
ขอผมก็ใกล้ ยี่สิบ โล
โอ้ยี่สิบโล <laughs> ยี่สิบโลก็เหมือนปากซอยเนาะ
โอทีคืออะไรครับ
Overtime ครับทำงานล่วงเวลา อ๋อเหลืออีกครึ่งนึงเหรอเหลืออีกครึ่งนึงโอเคเหลืออีกครึ่งนึง เป็นการทำงานล่วงเวลาจากที่กำหนดนะครับ จากที่นายจ้างกำหนดเขาก็จะเพิ่มค่าแรงให้เรา ตาสุดท้ายแล้วครับโอมตาสุดท้ายแล้วน้อง
ใช่ครับ แต่เมียไปเพิ่มครับ
อุ๊ย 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 คนละ เอ้ย นี่จะเล่าให้ฟัง เมื่อวานมีมีน้องเขาโดเนทมาสี่ร้อยน้องคน
ทำเกินเวลา
น้อง น้องน้องยอดเขาโดเนทสี่ร้อย รู้ไหมรู้ว่าสี่ร้อยมันไปอยู่ไหนมันไปอยู่คนละครึ่งกับแม่บ้านเว้ย มันไปอยู่คนละครึ่งกับแม่บ้านแล้วอ่ะ
จีครับ หนึ่งถึงศูนย์
<laughs> หนึ่ง สี่ร้อยอ่ะ เติมคนละครึ่งให้แม่บ้านแล้วอ่ะ <laughs> โอ้โหพี่เต้ย เอาไงพี่ มันไม่ใช่เงินเราเหรอ
มันไม่ใช่เง่ยเราไง
เฮ้ยมันเป็นเงินลูกเรา
หาคนสามถึงสาม
อ่า
รุ่นใหญ่มาเจอกันหน่อยไหม
เอ้ยรุ่นใหญ่
แอดณพินิจโหดเกิน
เฮ้ย จะส่งใกล้ๆอย่างนี้ <laughs> เดี๋ยวมันจะเสียเหลี่ยม มันจะเสียเหลี่ยมเอานะ อืม โอ้ บาเลซี่ยืนรออยู่แล้ว อ้าวว่าละชิบหายละ ชิบหายละอือหือพูดไม่ทันขาดคำ โอ้โห แล้วกดวางไปแล้วด้วย
ไม่ตรงกรอบนิดเดียว
แล้วกดวางไปแล้วด้วย <laughs> โอ้ยวลิน แล้วกดวางไปแล้วด้วย โอ้โหเดี๋ยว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 ตอบก่อนขออนุญาตตอบแป๊บ
แอดวรินทร์เล่นด้วยได้ไหม สามถึงสามเพื่อนผมเล่นด้วย
อืม
เล่นด้วยด้วย
สวย
แอดพี่มาแล้วน้องเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดได้ครับ
สวยโอ้โห ให้บอลแบบ
สามถึงสาม
โอ้โห
แอดพี่มาแล้วน้องเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดสร้างเล่น
โอ้โห double touch
เลย แอดพี่มาแล้วน้องเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเล่นด้วย
ผ่านไปหนึ่งด่าน โอ้โห เลี้ยงเยอะไปหน่อย ขอโทษเพื่อนๆ
เดี๋ยวสร้างให้
<laughs> เลี้ยงเยอะไปหน่อย เสร็จเรา
อันนี้มันเล่นแบบบ่เสียเงินเด้อล่ะ
แอดพี่มาแล้วน้องเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครับ
อันเล่นอันเดอร์โดไปแล้วตัว อันนี้อยากโด
ไปแล้วฮะ
ทำเล่นฟรีไม่ต้องโดอย่างสี่ปีแล้ว
ไปแล้วฮะ ไปแล้วฮะ
บ่เคยเล่นเติมจริง
โอเคฮะ หกเข้ามาใน อุ้ย เปิดใช่ไหมนั่นน่ะ
ต้องขายไปแล้วสองไอดี
เมื่อกี้คือเปิดใช่ไหม
ได้เงินหลายบาทอยู่ บ่ได้ผูกกับอีเมลดอก
สวย ดัก โอ้โห โอ้โห เปเล่ เปเล่ว่ะ
รู้จัก
เปเล่ว่ะ
เขาอยู่ชลบุรีแต่บ้านแถวแถวอยู่แถวเทพศิรินทร์
โอ้โห โดนไปสามเม็ด ดัก ดัก โอ้โห ดักไม่อยู่ เออ เนี่ยผมเป็นคน
พี่ครับเปเล่เล่นง่ายไหม
เล่นง่ายครับ
There will be three minutes added time.
โอ้ เซต เอาดี เอาดี รอให้วิ่งก่อน โอ้โห ขอโทษน้อง ที่พี่ไม่ได้ส่ง พี่อยากโชว์ อย่าโทษพี่เลย พี่อยากโชว์เมื่อกี้ ไปครับ ไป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  เดี๋ยวผมจะไปซ่อมขาไมค์ผมก่อน ซ่อมมุมกงมุมกล้องผมก่อนไป
Please be reminded that drinking is only allowed in the areas shown on this map. Thank you very much for your cooperation.
คนซ้ายมือล่างทีทีชื่ออะไรพี่
แอดพี่มาแล้วน้องเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเลขใคร
อ่า เข้า
แอดวรินทร์อยากโหดก็เติมเลย
เข้าห้องให้เสร็จก่อนอ่ะ ไปแล้วนะ พี่ไปแล้วนะ ไปได้หรือยังเนี่ยน้อง
แอดณพินิจบ่มีเงินครับ
อ๋อมันยังคุยกันในแชทอยู่เลยเนี่ย พี่ไปได้หรือยังเนี่ย พี่ไปได้หรือยัง
บายพี่
โอเค บายครับ
ดวง
สวย
คามุยพี่
ขามุยไปขามุยหนึ่งสองขาสองขา
ไหมขอขอได้ไหม พี่มีแค่ไอดี พี่ไม่ได้เล่นเยอะนะ แต่ก่อนนะพี่ปั้นเยอะอยู่ แต่ว่า เมลอะไรอย่างเงี้ยมัน มันอยู่ในเครื่องเก่าหมดเลยนะ ก็เลย